สวัสดีค่ะพบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้ก็จะมาทำผัดเห็ดนะคะ ผัดเห็ดใส่หมูสับนะคะ ส่วนประกอบก็มีเห็ดนะคะ เห็ดรวม แล้วก็จะมีหมูสับกระเทียมสับ พริกชี้ฟ้านะคะ แล้วก็ต้นหอม ตอนนี้ฝนตก <laughs> ฝนตกนะคะฟ้าร้อง แล้วก็มีผงปรุงรสด้วยนะคะ แล้วก็จะมีซอสน้ำมันหอยนะคะ ตอนนี้กระทะก็เริ่มร้อนแล้วค่ะตั้งกระทะรอแล้วนะคะ กระทะเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวก็จะใส่ กระเทียมลงไปก่อนนะคะ ฝนตกหนักเลยค่ะวันนี้ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ใส่ให้กระเทียมหอมมีกลิ่นหอมขึ้นมาก่อน กระเทียมเริ่มหอมแล้วเราก็จะใส่หมูสับลงไปนะคะ ก็รวนหมูสับนะคะกับกระเทียม ผัดไปเรื่อยๆนะคะจนหมูสับสุกนะคะ ข้างนอกฝนตกลมแรงด้วยนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ หมูสับกับกระเทียม หมูเริ่มสุกนะคะเราก็จะใส่ ผงปรุงรสลงไปก่อนนะคะ ผงปรุงรสเขาจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อกับหมูสับนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยนะคะ ซอสน้ำมันหอย โอ้เสียงฟ้าร้อง ซอสน้ำมันหอยจากนั้นก็จะตามด้วยเห็ดนะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ซื้อเห็ดมาแพ็คหนึ่งนะคะได้เยอะมากเลย เป็นเห็ดรวมนะคะ รอเห็ดสุกก่อนนะคะ ตอนนี้เห็ดก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะใส่พริกชี้ฟ้าหั่นนะคะ พริกชี้ฟ้าหั่นเฉียงๆนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นพริกแดงจินดาก็ได้เลยนะคะ พริกชี้ฟ้าสีแดงก็จะช่วยทำให้กับข้าวมีสีสันสวยงามนะคะ แล้วก็ไม่เผ็ดมากด้วยนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ ต่อไปก็ตามด้วยต้นหอมนะคะ ก็ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ โอ้ย <laughs> กระเด็นกระดอน ต้นหอมก็ผัดแป๊บเดียวก็พอแล้วนะคะ ไม่เอาสุกมาก ชิมรสก่อนนะคะ ชิมรสว่าพอดีหรือยัง ซอสน้ำมันหอยอีกนิดนึงนะคะ ปรุงแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ อร่อยแล้ว ความเค็มก็จะได้มาจากผงปรุงรสด้วยนะคะ ผงปรุงรสก็เขาก็จะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่น้ำปลาแล้วก็ไม่ต้องใส่อีกก็ได้ เพราะจะเค็มเกินไปนะคะ ใส่แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ ปิดแก๊สแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ จานพร้อมแล้วนะคะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะ กับข้าวกลางวันวันนี้นะคะ จะเป็นผัดเห็ดรวมหมูสับนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย นี่นะคะ จานใหญ่ๆเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากๆ โอ้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วฟ้า <laughs> ฝนตกฟ้าร้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำๆรวยๆค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจเลยค่ะ สวัสดีค่ะ